ตัวแทนชาวนา ชามาตรการรัฐไม่เห็นหัวชาวนา ร้องเลิกเอื้อโรงสี นายธิติวัฒน์ กฤษมาลัยตัวแทนชาวนา แสดงความไม่พอใจต่อแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาข้าวของรัฐบาลโดยนายธิติวัฒน์ระบุว่าในการประชุมกรรมาธิการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ข้อสรุปที่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของชาวนา แต่สิ่งที่กระทรวงพาณิชย์แถลงออกมากลับไม่ตรงกับข้อเรียกร้อง
ในความเป็นจริงแล้วในเรื่องของ ชาวนา สำหรับประเทศไทยนั้น ยังขาดความเข้าใจกันอยู่หลายๆประเด็นสำคัญก็คือแท้จริงนั้นชาวนา อยู่ในสถานภาพใด ในบริษัทของการค้าข้าว แท้จริงก็คือ พนักงานบริษัทนะ ดังนั้นพนักงานบริษัทเนี่ย สมควรที่จะได้รับทั้งโบนัสทั้งเงินเดือน เพราะเมื่อเทียบกับ จำนวนการบริโภคทรัพยากรข้าว ในประเทศในปัจจุบันนี้ หนึ่งคนต่อหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ต่อหนึ่งเดือน ซึ่งแท้จริงแล้วเมื่อรวมทั้งปีเจ็ดสิบล้านกว่าคนน่ะ การบริโภคข้าวอ่ะ ยังน้อยอยู่น้อยมากเมื่อเทียบกับผลผลิตที่ได้ ลองคำนวณดูว่า เจ็ดสิบกว่าล้านไร่นะได้กี่กิโล แต่กลายเป็นว่า พนักงานบริษัทถูกละเลย แทนที่จะได้ผลประโยชน์จากสวัสดิการทั้งหลายก็ไม่ได้ ในองค์การค้าข้าวการค้าข้าว ชาวนาทั้งหลายควรจะได้รับประโยชน์มากกว่านั้นในฐานะของ หุ้นส่วนบริษัทหรือพนักงานบริษัทนะ ทุกวันนี้องค์การค้าข้าวโรงสี เอาเปรียบนะเอาเปรียบชนิดที่ ผิดกฎหมายแรงงานด้วยซ้ำไป สำหรับผู้ที่ลงทุนมีทั้งทุนแทนที่จะได้เป็นหุ้นส่วนก็ไม่ได้เป็นหุ้นส่วน โดยทั่วไปแล้วผู้ที่รับจ้างทั่วไปเนี่ยที่เขาขายแรงงานอย่างเดียวเนี่ย เขาไม่ต้องทำทุน เขาก็ได้วันละสี่ร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว แต่ในทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไง เขามีทั้งทุนทั้งแรงทั้งพื้นที่ ใช้พื้นที่ของเขา กลับให้รายได้เขาอยู่แค่นั้น มันผิดวิสัยนะแรงงานนะ เพิ่มให้เถอะ เอาเปรียบเกินไป ข้าวที่เหลืออยู่แต่ละปีน่ะ เอาไปทำแป้งทำผลิตภัณฑ์ให้เยอะๆอย่าปล่อยให้เน่า เสียประโยชน์ไปเปล่า